รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กันแดด กันฝน ข้างรถ นะครับ ความยาว สี่ เมตรสี่สิบเซน ความกว้างด้านปลายสองเมตร นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งจะกว้างประมาณ หนึ่งเมตร นะครับ อันนี้ได้มาจากเว็บ Lazada นะครับอุปกรณ์ที่ได้มาก็ตามนี้มีถุงของเสาสมอบกสูงประมาณสองเมตรนะครับ สองชุดหรือสองต้น นะครับอันนี้ก็คือตัวผืนผ้านะครับพร้อมกับ กิบล็อก เข้ากับ อุปกรณ์ที่จะติดกับตัว บนหลังคารถ แล้วก็มีเชือก ขึงสมอบกหรือขึงตัวเต็นท์ตัวไอ ผ้าใบ ไฟชีตข้างรถนะครับ พร้อมกับชุด สมอบก ขนาดนี้แค่นี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกางกัน นะครับ ในส่วนของอีกด้านหนึ่งด้านปลายด้านนี้กว้างประมาณร้อยเซนติเมตรนะครับด้านนี้นะครับเนี่ย หรือหนึ่งเมตรนั่นเอง ครับ แล้วก็มี ห่วงตาไก่ตรงนี้ นะครับยึดกับคานบนหัวเก๋งนะครับก็แล้วแต่เรานะครับแต่ของเรา ดัดแปลงโดยใช้ ตัวดูดกระจก นะครับมาจับบนหลังคาหัวเก๋ง ครับนี่คือ ผ้าใบกันสาดข้างรถที่เราติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะด้านข้างของตัวรถ เนาะในส่วนของตัวสมอบกเราขออนุญาตเปลี่ยนจากของที่มากับเขานะครับเนื่องจากว่าพื้นพื้นอ่า อันเนี้ยมันแข็งนะ อ่าสมอบกตัวนั้นอาจจะไม่แข็งแรงเท่ากับสมอบกที่เรา มีอยู่แล้วมีอยู่เดิมเนาะ นี่นะครับก็ มุมการติดตั้งก็แล้วแต่เรานะครับ ก็ได้ประมาณนี้ จากจุดนี้ มาถึงจุดนี้ กว้างสองเมตร นะครับหรือสองร้อยเซนติเมตร นะครับความยาวก็สี่เมตรสี่สิบเซน